เชิญค่ะ
ครับ กับคารวะอาจารย์หมอครับเจริญธรรม หมู่กลุ่มทุกคนครับ ผมสร้างพรกล้าจน จากสวนป่านาบุญ2อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช จากภาคใต้นะครับ เฉพาะแรงมานะที่เดินทางมาก็ถือว่า เป็นพลังที่เอาศรัทธาพลังศรัทธามาจากไหนที่มาเคลื่อน ถ้าไม่มีศรัทธาเป็นสมบัติ ในการเดินทางนี้มาไม่ถึง ถึงต่อให้มีเบี้ยมากก็ แต่มาไม่รอด แต่ความศรัทธาพลังที่เชื่อมั่น ในสัจจะที่ครูบาอาจารย์พูดมา แล้ว พี่น้องเหนี่ยวนำให้พี่น้องทำตามพี่น้องเป็นแบบนี้ มันเป็นพลังทำให้เราอยู่ไม่ติด ถ้าเป็นภาษาที่ว่า คือมันเป็นพลังที่ทำให้คนอื่นทำตามได้พลัง coefficient นะ พลังเหนี่ยวนำ เชื่อแน่ว่าถ้าเราทำความดีแบบนั้นเหนี่ยวนำให้คนอื่นทำตามได้มันจะรู้สึกว่า มีความปิติปลื้มใจในผลมากกว่าที่ทำเพื่อตัวเอง อยู่ที่บ้านนี้เราได้แค่ตัวเองอ่ะยังไงมันก็ติดสุขได้ตัวเองอยู่ แต่พอเราออกมาที่นี่ปั๊บมันจะได้พลังทำให้คนอื่นเขามองเห็นได้ด้วยว่าอ๋อ มันดีแล้วคนอื่นทำตามด้วยพอหันไปดูข้างหลังก็มีคนทำตามมัน ถ้าคิดอ๋อ มันใช่มันปิติมันปลื้มใจในผลมากกว่ามีมรรคมีผล ทำให้ ได้พลังตัวนั้นแหละ เลยกล้าเคลื่อนมา 1,600 โล แต่ถ้า เราติดอยู่แป้นตรงนั้นมันก็ได้แค่ตรงนั้นแหละพอมาเห็นพลังตรงนี้ปั๊บ เชื่อแน่ว่าเรามีศักยภาพพลังกำลังของเราเท่าไหร่นี่พอเราไปยืนที่จุดไหนจุดนั้นเราจะ ได้ใช้ประโยชน์จากกำลังที่เรามีพลังที่เรามี พอมาที่นี่วันแรกนี่ ไปเจอกับ หิน ฝางทางเดินอยู่นี่ ซึ่งพี่น้องเราก็พยายามที่จะขุดพยายามที่จะเอายังไงก็ได้เพื่อให้มันออกจากทางนั้นไป แต่มันเป็นเรื่องยากที่จะขุดออกโดยเครื่องจักรเรามีแค่นี้ ถึงจะใช้ โดยวิชาทางภาคใต้เราก็ใช้ระเบิดหินหรือเผาบ้านเผาเมืองกันมามากแล้วก็เลยใช้วิชานั้นมา ทำลายมันเลย ก็ใช้วิธีเผาซึ่งไม่ใช่การเบียดเบียนป่าไม้หรือเบียดเบียนพี่น้องฟันอะไรเข้าไปมากนักก็เลยเอาระดมกันมันก็เป็นผลที่ว่า ศักยภาพที่เรามีอยู่มากพอที่จะช่วยเหลือมวลชนช่วยเหลือในกลุ่มที่เขาขาดแคลนซึ่งเขาไม่มีในจุดนั้น ก็เชื่อแน่ว่าถ้าพี่น้องออกมา ในตัวพี่น้องเนี่ยมันมีดีอะไรอยู่บางอย่าง ที่มันมองไม่เห็นนั้น แต่พี่น้องต้องมองเห็นโดยการว่ากระจกข้างนอกเพื่อนเนี่ยส่องเรา ว่าเพื่อนคบไม่คบมันเราทำดีแบบนี้ทำขนาดนี้ถ้าเพื่อนไม่คบแสดงว่าอ๋อมันไม่ใช่กัน ที่ผมทำอยู่ประพฤติตัวอยู่แบบนี้ดีไม่ดีออกมาทางหลานผมมัน เจ้าศีลนี่พฤติกรรมที่ไปชกท้องคนนู้นมั่งที่ไปทำร้ายคนที่ นั่นแหละคือตัวท่านเคยเป็นแบบนั้นมาเลยผิดแบกกลับมาทางแบบนั้นผมก็กันผมฝึกหลานได้แบบนั้นสู้กับโลกุตระที่สู้กับโลกิยะที่ ย่าเขาฝึกเรื่องผมฝึกเรื่องนึงมันเด็กมันก็ได้สภาวะมาขนาดนั้นนั่นคือบารมีผมขนาดนั้นแหละ แล้วให้พี่น้องเช็คดูว่าปีนี้เจ้าศีล สภาวะขนาดนี้นะปีที่แล้วตอนสร้างอาคารนี้อายุเขาปีขวบ ไม่ถึงขวบเขามาอยู่ที่นี่ถึงเดือนนึง เพื่อนเขาเย็นกันใส่เสื้อหนาวกันเขาถอดเสื้ออาบน้ำในอ่างนั้นซึ่งเป็นสภาวะที่ เขา ญาติธรรมที่นี่เขาเห็นตั้งแต่เขาตัวเล็กๆนอนในอ่างเล็กๆนะมา แล้วพอตอนนี้เขามาก้าวร้าวขนาดนี้ และปีหน้าเขามาเขาจะเป็นแบบไหนนั้นก็เป็นไปแบบนั้นตามสภาพที่ เขาได้ก็นั่นคือบารมีว่าผมฝึกเขาได้ขนาดไหน หรือผมมีปัญญาบอกเขาได้ขนาดไหนก็ได้ขนาดนั้น นั่นคือเรื่องภายในที่ผมพอจะมีว่าไปสู้กับกิเลสแล้ว ผลออกมาเป็นยังไงมาที่นี่ผมขอบคุณครูบาอาจารย์ที่ว่า ให้ปัญญาที่ท่าน บอกมิติในการต่อสู้เพื่อพรรคการเมือง ผมเป็นคนแนวร่วมทางพรรคการเมืองโดยสายเลือด เพราะผมมาอาจารย์หมอโดย สะพานมัฆวานไม่ได้มาโดยสุขภาพไม่ได้ป่วยแต่มาเพราะการต่อสู้มาเพราะต้องการดูแลอาจารย์หมอดูแลความปลอดภัยคนที่เขาสัตบุรุษหรือคนที่เขาเป็นคนดี ทุกครั้งที่มีการชุมนุมประท้วงอะไรต่างๆผมจะเดินตาม กองทัพธรรมคือหมายถึงว่า ผมอยู่กับแกนนำพันธมิตรแกนนำพันธมิตรหน่อย อยู่ในสายของ สหภาพการไฟฟ้า แต่ผมจะ ตามแกนนำ ของกองทัพธรรม ก็รู้ว่าเป็นเรื่องคนดีตามหลังคนดีเพื่อปกป้องคนดีสิ่งนั้นเลยทำให้เราได้ศักยภาพทางนั้นมา ไม่ใช้ศักยภาพความเป็น นักเลงของทางใต้เอาแบบนั้นดีกว่าความเป็นคนใต้เลยได้ไม่เข้ากับหมู่กลุ่มนี้เพื่อปกป้องคนดีในสายกองทัพธรรมซึ่งเขาไม่มีในพลังตัวนั้น และสิ่งที่ได้นั้น ทำให้เราพบว่าการมาครั้งนี้ผมไปต่อสู้ผมไปบอกเรื่องการเมืองกับพี่น้องว่า ให้มาช่วยเรื่องการเมืองเราจะสร้างการเมืองแทนกองทัพธรรมนี้ ผมต้านก็ไม่ได้เขาบอกไม่เอาแล้วผมไม่เอาแล้วเรื่องการเมืองผม คือเขาบอกปฏิเสธแบบพอกันทีก็นี่ แต่พอมาได้พลังจากอาจารย์หมอครั้งนี้ที่มานี่เป็นเรื่อง ท่านทุกคนเพื่อนผมที่ผมไปบอกแล้วมาไม่มาช่วยแต่เขามีจิตใจที่จะช่วยอยู่ มีจิตใจที่จะช่วยคือมีพลังพุทธะอยู่ที่จะช่วยคนนั้นให้พ้นทุกข์นั้นแต่เขาไม่มีเครื่องมือ แต่อาจารย์มองให้คำว่าเรามีเครื่องมือมาเป็นตัวช่วยตัวนี้ไปกระชากพี่น้องไม่รู้ลงไม่ลงกันนะเพราะพี่น้องคนไหนมีสภาวะที่ดีกว่านี้เพื่อไปกระชากมารไอ้พี่น้องผมที่เป็นบางครั้งก็มารบางครั้งก็พุทธะถึงเขาใจจริงๆก็อยากจะช่วยพรรคการเมืองช่วยอยู่แต่เขาไม่มีปัญญาหรือไม่มีสัตบุรุษที่จะมาชี้ทางที่จะ ให้เขาออกจากตรงนั้นนั่นว่าอ๋อมันต้องช่วยแล้วตรงนั้นก็ศรัทธาพ่อครูศรัทธาอาจารย์หมอแต่พลังที่จะเล่นการเมืองเขาบอกเบื่อพอ แต่พอได้กำลัง อัตตาล้างอัตตาเหมือนที่อานิดมาบอกว่ามันเป็นเรื่องละเอียดแต่ผมไปพูดก็ไม่ได้แต่พูดแค่ว่าเราใจเราที่จะช่วยก็แต่ไม่มีเครื่องมือช่วยนี่ผมว่าดอกนี้ชัดเจน ครับก็เห็นสภาพตัวเองอยู่ว่าในอดีตนั้น ในอดีตเราไม่เคยคิดแบบนี้ไม่เคยมีแบบนี้แต่พอปัจจุบันนี่ทำไมเราคิดแบบนี้ได้ เราคิดแบบนี้ได้นะ คิดแบบนี้ได้แล้วเห็นแบบนี้ปกติถ้าเป็นเมื่อก่อนผมมองไม่เห็นฟังไม่ออก ฟังไม่ออกว่า อาจารย์หมอพูดอัตตาหรือพูด พุทธะนี่ เราฟังไม่ออกแต่ตอนนี้พอฟังออกมันเข้าใจถึงว่าอ๋อเนี่ยที่พ่อครูบอกว่าวิชาจรณะสัมปันโนที่เราฝึกกันนั้น คือวิชาแปดที่ต้องเจโตปริญญานั้นคือเจโตต้องแยกจิตแยกกายแยกจิตแยกกายได้ว่า กายต้องการอะไรจิตต้องการอะไร แยกความ ใช่ไม่ใช่ความฟุ้งความ หลีความผลักความดูดพอแยกได้ตัวนั้นปั๊บทำให้รู้ว่าอดีตเราเป็นยังไงปัจจุบันยังไงแล้วอนาคตเป็นยังไงทีนี้แต่เชื่อแน่ว่าสิ่งที่รู้แล้วนี่สิ่งที่ได้ไปวันนี้มาค่ายนี้นะสิ่งที่ได้แล้วมัน จะได้เลย มันจะติดตัวไปเลยแล้วมันจะได้แล้วมันไม่ต่ำกว่านี้แล้ว ผมจะไม่ลงไปกินเหล้าไม่ลงไปกินเบียร์ตามที่เพื่อนเขาบอกว่าเบียร์ก็เป็นมังสวิรัตินะ มึงไม่กินเนี่ยสักนิดก็ได้เพราะมันมังสวิรัติมันมาจากยอดข้าว มันไม่ได้เป็น <laughs> คือปัญญาที่จะไปต่อสู้กับโลกอีกโลกที่ผมยังต้องสัมผัสอยู่มันเป็นเรื่องมันเขาว่ายากกันแต่ถ้าเรามีปัญญาเราฟังครูบาอาจารย์ออกนี่จะรู้ว่าอ๋อปัจจุบันเรามีปัญญาที่จะฟังเขาฟังออกนี่ ไม่รู้พี่น้องภาคกลางฟังเข้าใจฟังออก <laughs> คือ ฟังแล้วพอเอามาใช้เป็นนั้น ฟังออกพี่น้องอย่าคิดว่าฟังแล้วฟังก็ฟังกันนะ ฟังแล้วเอามาใช้เป็นนั่นเราสวดมนต์พุทธะนี่ตั้งนะโมเป็นนี่แต่เอามาใช้ไม่เป็นนั่น คือ พระพุทธเจ้าแค่ตรัสรู้แล้ว พึ่งตนเองนั่น เรา เราตั้งนะโมเป็นทุกจบแต่ออกมาใช้ไม่เป็นนั่น โยคะที่พี่น้องรู้ทุกบทบาทแต่ว่ายังเก็บเอวอยู่เลยคือเป็นเรื่อง มันยัง มันใช้ไม่เป็นนะ เพราะต้องเอานั้นมาใช้เป็นพอฟังออกนี่พอฟังออกแล้วมาใช้เป็นพี่น้อง พอมาใช้เป็นเชื่อแน่ว่าอนาคตต่อไป มันจะไม่หนักกว่านี้แล้วมันจะเบาสบายแล้วเห็นทางที่ครูบาอาจารย์เขาทำหรือพี่น้องเขาทำนี่ มันใช่อะเส้นทางนี้เพราะฉะนั้นเชื่อแน่ว่าพรรคการเมืองนี้จะไปในทางที่ ไม่ต่ำกว่านี้แล้วคนที่เดินตามมันเขามีอยู่มีแต่เขาไม่กล้าแสดงออกพวกเรามีแล้วเราอย่าไปแสดงออกให้มากด้วยพี่น้องที่เตือนตรงนี้ว่า อย่าไปกลางจนกระทั่งโดนยิงซะก่อนนะเพราะถ้าเราไปให้อะไรสภาวะเขามากเกินไปไปกระชากเขามากเกินไปนี่ คานทีก็ไปแบบนี้พี่น้องพยายามดึงให้ดีเกินไปจนคนที่ไม่ดีเขา เล่นเลย เพราะฉะนั้นก็ถือว่าได้สภาวะอยู่ในปัจจุบันนี้ทำดีที่สุดแล้วได้ขนาดนี้ ฝึกฝนได้ขนาดนี้แต่ที่อดีตไม่มีเลยครับพี่น้องที่จะดีเพราะนั้นพอเห็นปัจจุบันดีเชื่อแน่ว่าอนาคตต่อไปข้างหน้าคงน่าจะพอคบได้คงน่าจะไปกันได้ในหมู่กลุ่มนี้ขอบคุณครับขอบคุณหมู่กลุ่มที่ให้โอกาส คบ โดยเฉพาะอาจิ๋วครับ ข้าวผ่านสวนสามทุกทีมีอาหารเพียบมีที่นอนที่พักอะไรขอบคุณพี่น้องอีกหลายๆอย่างหลายๆท่านครับที่ยังคบอาสร้างอยู่ครับเจริญธรรมครับสาธุครับ
ค่ะอนุโมทนาค่ะอาสร้างรักษาเวลาได้ดีนะคะ7 ปีนะคะ7 ปีข้อมูล7 ปีนี้สรุปในเวลา8 นาทีนะคะค่ะอนุโมทนาค่ะ เชิญท่านต่อไปนะคะทางสื่อ ออนไลน์ พี่โอพอจะได้หรือยังคะ พี่โออยู่ภูเก็ตนะคะจะ สอบผ่านซูมนะคะ
จะลอง share screen ลองแชร์ดูนะ ตอนนี้ส่งไปให้พี่ตัว ในช่องแชทแต่ว่าพี่โอจะขออนุญาตลองแชร์ตรงนี้ก่อนเข้าไปที่
พี่
share screen ใช่ไหมคะ
เข้าไปที่ share screen แล้วก็กด share sound ที่มุมซ้ายมือล่างสุดก่อนนะคะ
Share sound
share sound แล้วค่อยกดแชร์ค่ะ
โอเคค่ะ
แต่ตอนนี้เดี๋ยวถ้าแชร์แล้วจะสวิตช์มาที่จอของเรานะคะ ค่ะ เราใช้ประโยชน์ของ